หลวงพ่อทวด พ่อท่านเขียวรุ่นกันภัย ห้าแปด กรรมการ วัดห้วยเงาะ ปัตตานี ยี่สิบห้า มีนาคม สองห้าห้าแปด ทองแดง นี่ เนื้อลงยาแดง สวยงาม ส่องดูพุทธศิลป์กันเลย ก็เหมือนเหรียญหลวงเสมาหลวงปู่ทวดทั่วไป พิมพ์หน้านมหรือเปล่า ข้างๆก็มียัน ข้างนี้ก็มียัน ตรงกลางเป็นหลวงพ่อทวด นั่งขัดสมาธิ ด้านนี้มีช้าง ด้านนี้ก็มีช้าง รอบๆลงยาแดง เขียนว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ ด้านหลัง อืม เงางาม ด้านหลังมียัน แล้วก็มีพ่อท่านเขียว ส่องดูกัน มียันอยู่ข้างบนเหนือเศียรของ เหนือศีรษะของหลวงพ่อ เนื้อพระเงาเหมือนกระจกเลย องค์หลวงพ่อเหมือนองค์จริงมากเลย <laughs> เหมือนองค์หลวงพ่อองค์จริงมากเลย ดูในตาของท่านก็ดูเข้มขรึงดุดัน แต่แฝงไปด้วยความเมตตา เขียนว่าพระครูอนุศาสตร์กิจจาธร เขียว วัดห้วยเงาะปัตตานี นัมเบอร์หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งกันภัยห้าแปด กรรมการสร้าง อืม สุดยอด เทพเจ้า แห่งเมืองลังกาสุกะ อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี พ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะ ด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ วัดช้างให้ อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี หรือหลวงพ่อพระโคเหยียบน้ำทะเลจืด เทพเจ้าแห่งประเทศไทยและประเทศมาเลเซีย คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมาก เป็นพระใหม่ แต่พุทธคุณ ไม่แพ้พระเก่า หลวงปู่ทวดมีแล้วไม่จนไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ตาย ไม่ตายโหง แต่ตายแน่นอน แต่ไม่ตายโหง ต้องแขนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากกับผมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ